ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันมีความคืบหน้ากรณีชาวบ้านบ้านน้ำผุดตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเดือดร้อนจากคอสะพานข้ามคลองชำรุดโดยล่าสุดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้ปรับปรุงแก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันครับ หลังจากชาวบ้านพื้นที่หมู่ 3 บ้านน้ำผุดตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรแจ้งผ่านศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดชุมพรว่าคอสะพานข้ามคลองภายในหมู่บ้านทรุดตัวชาวบ้านไม่สามารถสัญจรไปมาได้แม้จะนำดินและหินมาถมเพิ่มไม่นานก็ทรุดตัวลงอีกสร้างความเดือดร้อนอย่างมากเพราะเป็นเส้นทางหลักสาเหตุทราบว่าแม้ตัวสะพานจะเพิ่งสร้างเสร็จในปีงบประมาณ 2557 แต่ไม่ได้ปรับปรุงบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่างถนนเดิมกับคอสะพานทั้งสองด้านให้เรียบร้อยเมื่อฝนตกบ่อยๆคอสะพานจึงทรุดตัวเกษตรกรที่ต้องบรรทุกพืชผลทางการเกษตรซึ่งมีน้ำหนักมากผ่านเส้นทางนี้จะประสบปัญหารถติดหล่มอยู่บ่อยครั้งทางทีมงานศูนย์จึงเร่งประสานไปยังคุณสุพลจุลสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรซึ่งได้มอบหมายให้คุณนิรพัฒน์เลขพลการรักษาการผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเป็นผู้รับผิดชอบดูแล
ท่านจากการที่หมู่3พื้นที่หมู่3ตำบลวังใหม่นะครับผมมีคอสะพานที่ทรุดตัวลงครับผมตรงนี้ท่านมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
ก็ทางอบจ.ก็เมื่อรับทราบปัญหาแล้วก็จะ นำปัญหาเนี้ยไปเรียนท่านนายกให้รับทราบแล้วก็ทราบว่าถนน เส้นนี้สะพานที่ก่อสร้างไว้เนี่ยเป็น ยังอยู่ในระยะรับประกันของผู้รับจ้าง นะเพราะว่าเพิ่งส่งมอบงานมาประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมา ก็ทางอบจ.ก็จะดำเนินการ ทำหนังสือแจ้งให้กับผู้รับจ้างเข้ามาซ่อมโดยด่วนที่สุดครับ
ล่าสุดทีมงานศูนย์ได้ติดตามความคืบหน้าพบว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้ดำเนินการปรับปรุงคอสะพานเรียบร้อยแล้ว ทางศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันและชาวบ้านในพื้นที่ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรที่เข้าดำเนินการได้อย่างรวดเร็วบรรเทาความเดือดร้อนเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการเดินทางให้กับชาวบ้านบ้านน้ำผุด ยังมีประชาชนในอีกหลายพื้นที่ที่รอคอยการช่วยเหลือซึ่งศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันพร้อมเป็นสื่อกลางประสานน้ำใจสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่โดยทุกเหตุทุกเรื่องราวแจ้งได้ที่สายด่วน 1677